แต่ก็ต้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
คนที่เรารัก
มื้อนี้ค่ำคืนนี้ก็พ้อกันคือเก่าครับ กับบรรยากาศ
เหนื่อยต้องสู้เพื่อคนที่เรารักตัวเอง
อยู่ไสครับอยู่ไสครับปาวันอยู่นี่อยู่ที่ไหนครับ สวัสดีครับปาวัน
โอ้ครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่อากาศอำนวยบ่ครับ
อ๋ออากาศอำนวยสกลนะครับ
ครับ
แต่ว่าอากาศเลยชิบอำนวยนะ
อำเภออากาศอำนวยจังหวัด
สกลนคร
แต่รู้สึกว่าอากาศตอนนี้สิบ่อำนวยคือชื่ออำเภอแล้วครับ ลมเริ่มแห้ง
<laughs> อ๋อ
ฝนก็เริ่มสิลิ้นครับ
ครับ
ก็เลย ฮะ
<laughs> มื้อนี้เลื่อนเนาะ
ครับมื้อนี้เลื่อนมื้อนี้เลื่อน
มื้อนี้เขาเลื่อนเพราะว่าพายุเข้าครับพี่น้อง อดเอาครับมื้ออื่นครับมื้อซื้อน้ำกัน
ทั้งใส่เวลา
จวดคือเก่าครับ
ทั้งใส่เวลาแล่นรถโดนน้ำนะครับระยะทางไกล
เวทีก็ได้ประมาณ 70% แม่นบ่อาจารย์ครับ นะ เบิ่งเอาพี่น้อง บ่แล้วครับมื้อนี้ยางระเบิด <laughs> โอ้ยว่ะ นี่รถผมนี่แหละ คันนี้ครับยางระเบิดครับ เกือบมาบ่ได้ นี่เฮ็ดได้แต่ไฟครับพี่น้อง ฮะ มาพอ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับบรรยากาศอยู่อากาศอำนวยครับมื้อนี้เขาเลื่อนครับ พายุเข้าครับ ทีมงานเขาก็ สุดๆแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ เพกไม่ครับ เสียออกอยู่เส เพกในช่องอ่ะ เสียออกไปเส
เดี๋ยวออกมันอยู่ทั้งรถอยู่
เส
แล้วเมื่อยแล้วมันนั่งต้องมองคือกันละ
อ๋ออันนั้นจ่าปอด เส
ยังสิกินยังไงก็ไกล
ใส่เสียออก โอ้ อยู่เสเนาะ โอ้ โอ้เพกหาเพกว่าพอครับ เพกช่อง กับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ประมาณเวลาจังโมงแล้ว ปะ
สองทุ่มห้าสองทุ่ม สองทุ่ม
สองทุ่มครับ สองทุ่มห้านาที โอ้กับเขา
การกินข้าว
กับเพจรูปรอครับมาใหม่ครับเนี่ยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวกันเด้อครับพี่น้องมากินข้าว
จ่าโดม รูปรอ
ว่าถอนเนี่ยก็บ่ถอน
<laughs> จวด จวดบ่ป๋ามัน
จวดจวดจวดครับ
อ๋อครับ ก็บรรยากาศก็โอเคครับ พอดีแล้วครับ ทีมงานสายจวดจะได้พักผ่อนจักหน่อย เพราะว่าเมื่อยหลายครับ ตั้งแต่เมื่อคืนครับ
แต่เช้าแล้ว
มื้อนี้วันที่หยังนะ วันที่หยังมื้อนี้
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์
ที่ 30
วันที่ 30 มื้อเลขออกติ ฮะ วันแรงงานบ่ วันหยุดด้วย โอ้ พอดีเลยครับ เพราะว่าเมื่อคืนเขาก็สอดแจ้งกันครับ สอดแจ้งอยู่ที่กันทรวิชัยเนาะ สารคาม สอดแจ้ง โอ้ สุดยอดเลยครับ FC ทั้งสารคาม กันทรวิชัย หลายหลาย วิกแตกคือกันครับ นั่นก็ป๋าจุดไฟของเฮาครับ มืดแน่จังหน่อยครับพี่น้อง ครับ พักผ่อน พักผ่อนครับมื้อนี้ <laughs> กินข้าว กินข้าว ทีมงานสายจวด
เกียงกิน เกียง เกียง เกียงไก่
เกียงไก่
ฟักทอง
อ๋อ อิ่ม อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วครับ
อ๋อ โอเคครับ
แกงฟัก
แซ่บอยู่เนาะ เขาพอแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ครับ
แม่ครัวเฮาก็แม่เจ้ยแม่กรครับ ที่แม่ครัวสายจวด แม่เจ้ยนำทีมกับแม่กร เฮ็ดกับข้าวให้ลูกหลานกินครับ
เมียบักดำด้วยเนี่ย
แล้วก็สิพาเบิ่งเวทีครับ ก็จะได้ประมาณอยู่ที่ 70% ครับพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ ไฟเต็มครับ ไฟกระพริบแล้ว ไฟมาใหม่ครับ เพชรลำเพลินเฮา ประมาณ 70% แล้วครับ แต่ว่าพอดีเขาพายุมันเข้าครับ เขาก็เลยเลื่อนไปมื้ออื่นครับ ม่วนซื่นคือเก่า จวดจวด มื้ออื่น มื้ออื่นครับ มื้ออื่น มื้ออื่นพ้อกันเด้อครับ พี่น้อง มื้อนี้เขาเลื่อนเด้อ มื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดี พบกันมื้ออื่นเด้อครับ
ตำรวจยังมาเนาะ
คนที่มาเบิ่งก็ให้ร่ำให้รวยเด้อครับ ถูกหวยงวดนี้แหละครับ <laughs> นี่ก็ขอกราบสวัสดีครับ